สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอปัญหาว่าทำไมเวลาที่ลบรูปลบวิดีโอในเครื่องไปตั้งเยอะแล้ว แต่พื้นที่ว่างในเครื่องก็ยังเหลือเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มเติมขึ้นมาเลย ลบจนไม่รู้จะลบยังไงแล้ว พื้นที่ว่างก็ยังไม่พอลงแอป ลงเกม ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ นี่มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่บั๊กครับ แต่เป็นการตั้งใจทำมาคิดเผื่อมาสำหรับผู้ใช้ล่วงหน้าของ iOS และ iPadOS ตามปกติแล้วเวลาที่เราลบภาพหรือลบวิดีโอใดๆจากแอปรูปภาพ ภาพและวิดีโอเหล่านั้นจะไม่ถูกลบไปในทันทีครับ แต่จะถูกนำไปเก็บไว้ในอัลบั้มชื่อที่เพิ่งลบล่าสุดแทน สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เพื่อให้เราสามารถกู้คืนกลับมาได้ เพื่อเปลี่ยนใจลบผิดโดยไม่ตั้งใจ ก็ยังสามารถเอากลับคืนมาได้นั่นเองครับ โดยในแอปรูปภาพ ในหัวข้ออัลบั้มเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุดของรายการอัลบั้ม เพื่อนๆก็จะเห็นอัลบั้มที่ชื่อที่เพิ่งลบล่าสุด เมื่อแตะเปิดเข้าไปก็จะเห็นรายการรูปและวิดีโอที่เราลบไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยครับ เพื่อให้เราสามารถเลือกดูหรือกู้คืนได้นั่นเองครับ นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาที่เราลบรูปและวิดีโอไปตั้งเยอะ แต่ทำไมพื้นที่หน่วยความจำในเครื่องยังเหลือเท่าเดิม ไม่ได้เพิ่มกลับคืนมา นั่นเป็นเพราะรูปและวิดีโอทั้งหมดยังไม่ถูกลบไปจากเครื่องจริงๆนั่นเองครับ แต่ Apple ก็ตั้งค่า iOS และ iPadOS มาให้ลบภาพและวิดีโอในอัลบั้มนี้ให้กับเราโดยอัตโนมัติ โดยรูปและวิดีโอทั้งหมดในอัลบั้มนี้ก็จะแสดงตัวเลขจำนวนวันว่าอีกกี่วันจะถูกลบโดยอัตโนมัติด้วยครับ ซึ่งนี่เป็นการออกแบบมาเพื่อให้เราได้คืนพื้นที่ว่างหน่วยความจำบน iPhone และ iPad กลับคืนมาโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นไม่ว่าเราลบรูปหรือวิดีโอไปเท่าไหร่ พื้นที่ในเครื่องก็ยังคงถูกใช้ไปเท่าเดิม เพราะรูปและวิดีโอไม่ถูกลบไปจริงๆ แต่แค่ถูกย้ายไปเก็บไว้ในอีกอัลบั้มเท่านั้น การลบอัตโนมัติจึงมีประโยชน์มากๆ หรือเพื่อนๆจะสั่งลบเองจากอัลบั้มนี้ก็ทำได้เช่นกันครับ สิ่งสำคัญก็คือเมื่อรูปหรือวิดีโอถูกลบไปโดยอัตโนมัติ หรือเราสั่งลบเองจากอัลบั้มนี้ รูปและวิดีโอเหล่านั้นจะถูกลบอย่างถาวร ไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้แล้วนะครับ ดังนั้นก่อนลบให้เลือกดีๆ ดูดีๆก่อนนะครับ ว่าเป็นรูปหรือวิดีโอที่ต้องการลบจริงๆ เพราะเป็นการลบแล้วลบเลยครับ ในหน้าจอนี้เมื่อเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอก็จะเห็นจำนวนรูปและวิดีโอทั้งหมดที่อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยครับ ซึ่งนอกเหนือจากการลบในแอปรูปภาพแล้ว Apple ยังได้เพิ่มตัวเลือกในการลบที่ทำได้ง่ายๆ พร้อมแสดงข้อมูลขนาดรูปและไฟล์ทั้งหมดในอัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุดนี้ เพื่อให้เราดูได้ด้วยครับ ว่าเมื่อลบข้อมูลทั้งหมดแล้ว เราจะได้พื้นที่ว่างกลับคืนมามากมายขนาดไหน ได้พื้นที่ว่างกลับคืนมาเท่าไหร่ วิธีการก็ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่า แตะทั่วไป แตะพื้นที่จัดเก็บข้อมูลของ iPhone แล้วรอสักครู่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา ในหัวข้ออัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุด ในคำอธิบายด้านล่างจะแสดงตัวเลขจำนวนพื้นที่ว่างที่เราจะได้กลับคืนมา เมื่อลบรูปและวิดีโอทั้งหมดในอัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุด ซึ่งในแอปรูปภาพจะไม่แสดงข้อมูลตรงส่วนนี้ครับ แต่ในส่วนของการตั้งค่าจะแสดงขนาดข้อมูลตรงนี้ให้เราทราบด้วยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในเครื่องของผม ถ้าลบไปจะได้พื้นที่กลับคืนมาเพียบอย่างเยอะเลยครับสำหรับวิธีการลบก็ทำได้ง่ายๆ สามารถทำได้จากการตั้งค่าตรงนี้เลยครับ ด้วยการแตะคำสั่งว่างเปล่า ในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะลบออกจาก iPhone เครื่องนี้ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อการลบสำเร็จเรียบร้อย เครื่องหมายถูกในวงกลมสีเขียวจะแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ พร้อมข้อความแจ้งให้ทราบว่ารูปภาพและวิดีโอทั้งหมดที่เก็บอยู่ในอัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุดถูกลบแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ การลบรูปและวิดีโอจากอัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุด จะเป็นการลบแบบถาวรไม่สามารถเอากลับคืนมาได้แล้วนะครับ ก่อนลบต้องเช็คให้ดีๆก่อนด้วยนะครับ เมื่อเราลองย้อนกลับไปที่แอปรูปภาพเข้าไปที่อัลบั้มที่เพิ่งลบล่าสุด รูปและวิดีโอทั้งหมดจะถูกลบไป และเราก็จะได้พื้นที่ว่างในเครื่องกลับคืนมาแล้วครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เพื่อนๆก็สามารถคืนพื้นที่ว่างได้พื้นที่ว่างในเครื่องบน iPhone และ iPad กลับคืนมาแล้วครับ เพื่อนๆที่เจอปัญหาว่าตอนนี้หน่วยความจำเต็มหน่วยความจำไม่พอใช้งาน ลองใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ